สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้อยู่กับผม NPT Rider นะครับ วันนี้จะมา เล่น Azar กันนะครับ วันนี้จะมาส่องสาวๆดูว่าสาวๆจะเยอะขนาดไหน ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮะ
นี่ยังครับ
ทำอะไรเยอะเนี่ย
นี่ยังครับ
ฮะ อะไรนะ ไม่ได้ยินเลยอะ อะไรนะ
ยังไม่นานเลย
เดี๋ยวพี่เล่นกีตาร์ดีกว่าแก้เครียดแก้เครียด พี่เล่นกีตาร์แก้เครียดดีกว่า อะไรนะ ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ครับพี่
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
นอนค่ะ มีใคร
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทั้งที่เอ่ยรัก ไปลองดูก่อน ยังไม่ได้ตั้งสายเลยเนี่ย เซิร์ฟดูก่อน เดี๋ยวถามก่อนมีใครบ้างในนั้นอยู่ในห้องอ่ะ
มีสัก
เหรอเขาชื่อแล้วมีเขาชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ผู้เห็น
อะไรนะ
สามคน
เหรอ แล้วเราอายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
13 13 12 15
อะไรนะ
13 12 15
13 12 15โอ้ยังเด็กอยู่เลยมต้นเหรอหรือว่าประถม
อ๋อ คุย
เฮ้ย ทำไมอายุ13 14โตเป็นสาวกันหมดแล้วเนี่ย ฮะไม่คือแบบว่าตอนที่พี่ย้อนไปเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วอ่ะตอนพี่12 13พี่ดีดลูกแก้วอยู่เลย พี่ไม่รู้ว่าทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่พี่
อ๋อนั่งเล่นAzarส่องสาวๆแล้วครับว่างๆเลิกงาน
เติมเลยพี่เติมเลย
ฮะ
เติมเติม
เตรียมอะไรไม่เห็นมีเลย
นี่ถ้าว่าเติมไม่เจอเยอะไม่ฟังครับ
เล่นเล่นนานยังในAzarเนี่ย
อ๋อผมเพิ่งเล่นได้3 วันนี้พี่นะ
เหรอแล้วเจอสาวๆสวยๆไหม
เยอะแยะครับผม
นะ
ก็
อายุ อายุประมาณไหน
ผมเจอเหรอมีแต่18ขึ้นไปนะ
18โหกำลังดีเลยสาวมปลาย
ครับผม ครับเพลงฟังหน่อย
แล้วเรามีแฟนหรือยัง
ผมไม่มีแฟน
ใช่เหรอ แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
ผม21แล้วด้วยถ้าตามเดือนหน้า
เกณฑ์ทหารแล้วเหรอ
ครับผมเดือนหน้าเลยพี่
ยินดีด้วยเดือนหน้าไม่ได้เกณฑ์
ฟังหน่อย
เขาย้าย
โชคดีมากเลยเพื่อนผมเดือนหน้าไม่ได้กิน
ย้ายใหม่ย้ายใหม่ไปเกณฑ์นู่น
ครับกินให้ฟังครับ
อะไรนะ
ผมขอเพลงหน่อย
เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
ไออยู่คนเดียวไม่กิน
อยู่คนเดียวให้ชิน
อะไรนะ
โอ้ยังไม่ได้หัดเล่นเลย
ครับผมครับผม
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน ไป นะครับ สูตรไหนของป๋าเราเหรอมาที่นี่ <laughs> สนุกคนเดียวเลยเหรอ
เฮ้ยอยู่ในห้องไงในห้องเรามันก็ต้อง สนุกอยู่คนเดียวดิ
ทำไมไม่ออกไปข้างนอก
ฮะ
ทำไมไม่ออกไปข้างนอก
ไม่เอากลัวโดนตีน
อะไรนะ
กลัวโควิด
กลัวโควิด อยู่ใครอยู่ใครอยู่ใคร
<laughs>
ไม่บอกว่า กักตัวอยู่ในห้องอะอยู่กับใคร
อ๋ออยู่คนเดียวอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
อ๋อ แล้ว
อยู่คนเดียวครับ
แล้วนั่งทำอะไรครับเนี่ย
ก็เล่นไปปัดไปเรื่อยๆแล้วก็ดู YouTube ครับ
เหรอ
ล่าสุดนมอย่างนี้
อะไรอย่างนี้นมหรือหัว
นม
นม
เออ
โอ้ถ้านมขนาดนั้นหัวจะขนาดไหนนะถ้านมขนาดนั้นหัวจะขนาดไหน
คนบ้าอะไร คนอะไรก็ไม่รู้มีสามหัว
สามหัว ตายเถอะ
หนึ่งสองสาม
สอง สุดยอด ตายเลยแล้วจะเล่นถึงกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวไม่เกินเที่ยงคืนครับพวกนี้ทำงาน
เหรออัดคลิปไหมเนี่ย
ฮะ
ได้อัดคลิปไหม
ไม่ได้อัดคลิปไหม ไม่ได้อัดครับ
เหรอแล้วทุกวันอัดไหม
ทุกวัน ก็ไม่ได้อัดครับ
อ๋อ ดีแล้ว
ปกติไลฟ์สดครับ
โอ้โธ่ไลฟ์สดอย่างเดียว ตายเลย FC คงเยอะน่าดู
แต่อันนี้หน่อยครับ
เหรอแล้วไลฟ์เสร็จไลฟ์ YouTube เหรอ
ไลฟ์เฟซครับผมเป็น
เหรอ
ไลฟ์เกมครับ
อ๋อส่วนมากจะ stream เกม
ใช่ใช่ stream เกมครับผม
คนติดตามเยอะไหม
ได้ครับขุนดันครับผม
เหรอ
ผมเล่น Free Fire อ่ะ
เหรอ สุดยอดโอเคครับก็ว่ากัน
เกมโดดร่มเกมอะไร
ครับผมเดี๋ยวดูสาวๆก่อน โหหน้าตาอย่างหล่อ อยู่ใครอยู่ใคร
อยู่ผู้เดียวครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเมือกครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
13
ทำอาชีพอะไร
ล่างนี้ครับ
อยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับใคร
อยู่คนเดียวครับ
ไอ้รูหูนี่มันระเบิดหรือว่าเจาะทำไมมันใหญ่จัง
ระเบิดครับระเบิด
เหรอแล้วทำไมไม่ใส่แล้วโอ้
ไม่ผม ใส่เฉย
อะไรนะ
บ่ใส่ซื่อ
โอ้ยบ่ใส่ซื่อๆโอ้ยสร้างบ่เบาเล่าตะโดนเนี่ย สิได้คุยกันหูเรื่อง
โอ้ยข่อยบ่บอก ขอเพลงแน่ลูกพี่
เอาเพลงไหนเอาเพลงไหน
เอา เจ้าได้
แนวใดก็ได้โอ้อยากเปิดอยากฟังเพลงลูกทุ่งเด้เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยยังเหลืออีก เห็นแนบกีตาร์
แบตสิเบิดว่าซั่นเดี๋ยวติล่ะ ให้
นี่
พิมพ์เพลงซะก่อน โอ้ยเว้าเลยบ่ต้องพิมพ์เลยนะเอาโทรศัพท์ให้เทค คอร์ดเพลงไทยเธอคืนมานี่ตกสไตล์ลูกเพื่อชีวิตจักหน่อยนะแม่จะไปฟังเพลงมันลูกทุ่งลูกทุ่ง
ว่ามันเปิดชีวิต
เพื่อชีวิตเจ้าของ
โอ้วะ เจ้าเป็นคนจังหวัดไหน
อุบล
อุบล
อยู่ใกล้กันบ่
ครับครับไก่ครับ
อยู่จังหวัดใดฮะ
โอ้ย เดี๋ยว
อยู่ไสก่อนนะ
โสห่วย
ยโสอำเภอหยัง
เมืองครับ
อำเภอเมืองยโสโอ้ยอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละซั่น
ห้องห้องเด้อบ่
ผ่านไป2 ปี ที่เธอ ลายหายจาก
ว่า
เขาว่าพ่อแม่เธอนั้นพา ไปขาย เจ็บและช้ำต้องทำทนเพราะความจนบังคับจิตใจโอ้หลีกีตาร์บ่คล่องเลยมันบอดเสย จากเชียงไฮ้ ไปขายตัวอยู่สมัยโกลม
ครับ
จบ
ห้องห้องห้อง
ห้องบ่
อ๋อ
ไปติดตามไปใน YouTube เลยเด้อ ช่อง
คืออย่าง
ไอ้พวกช่อง YouTube ยังวะ พี่ อ๋อ
ขนาดเจ้าเดี๋ยวเจ้าเด็ก
ช่อง NPT Rider เด้อครับไปเอาไปติดตามไปเนี่ยไอ้กำลังหาคนติดตามอยู่นี่ ไปกดไลค์กด Subscribe เนี่ย
เดี๋ยว ตอนเจ้าบอก นี่
อันไหนก่อนนะ
บอกช่องข่อยมัน
อันไหนก่อนนะ
บอกช่องข่อย
ว่า
ที่ไปเขา
กินเหล้า
เอา
ได้กินเหล้าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บัวครับผมบ่
เฮ้ยหาว่าอะไร
เอาอีหลี
กินเบียร์ปะท้อ ไฮโซนะวะกินเบียร์สิงห์พร้อมคนมีตังค์ตัวนี้บ่ได้แท้
โอ้ยผมมีเงินครับ
ฮะ เซ็นไว้บ่มีเงินก็เซ็นไว้แล้วเนาะสิ้นเดือนจังจ่าย
ผมมีเงินเหรอ
ฝากชีวิตชื่นชมโลกสวยได้เพียง15 ปี ได้แค่นี้ชีวิตกลับมาพบกับความมืดมน ผ่านมือชายเป็นร้อยเป็นพันต้องกำกืนและอดทน แค่เก็บเงิน ส่งบ้านไถ่ถอน ตัวเอง จบ